แซ่บทุกเรื่องทุกวงการค่ะ
อ่า อืม
ก็มีแซ่บกว่านี้อีกนะเดือนกรกฎา ค่ะ
แต่ ข้ามไปกระดาเลย
ข้ามไปกรกฎาค่ะช่วงประมาณมิถุนาก็ยังจะมีอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจข่าวดีค่อนข้างเยอะแต่เดือนกรกฎาเนี่ยก็จะมีอะไรให้ตื่นเต้นกว่านี้พี่ๆก็คงต้องเตรียมเช็คข่าวกันสนุกสนานเลยค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นเรื่องชู้สาวเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าเป็นเรื่อง
ด้วยค่ะแล้วก็น่าจะมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับแบบ จะพูดยังไงดีอะเหมือนคนทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนมาจอยกันแล้วก็มีการโกงกันยืมเงินกันแล้วเบอร์นั้นก็ไม่น่าจะถึงเบอร์หนึ่งเบอร์สองอาจจะเล็กกว่าก่อนที่ผ่านมาค่ะ
อ่ะย้อนกลับมาเดือนนี้ก่อนพฤษภาเป็นไงบ้างครับกับข่าวที่เกิดภายใน3
ค่ะ
วันที่ผ่านมาเก็บฟาดเรียบหมดเลย
ค่ะ
ทางพี่เสกก่อน
<chuckles> ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอดูของพี่เสกก็คือ
อืตรงนี้จริงๆปายก็แอบลุ้นมานานนะคะเพราะว่าก็เคยเช็คดวง แล้วก็ พี่เขารอดมาหลายรอบแล้ว
อืม
จริงๆรอบเนี้ยไม่น่าพลาดเลย
ไม่น่าพลาดหมายถึง
ไม่น่าพลาด ในเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าอีกแค่ แป๊กเดียวล็อตเดียวเท่านั้นก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
โอ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบดวงก็เคลื่อนมาเรื่อยๆแล้วอันนี้ก็ขอให้กำลังใจดีกว่าค่ะ
้ เออ
หลังจากนี้ของพี่เสกเองจะเป็นยังไงบ้างไหมคะ
อืม
หลังจากที่ผ่านไป2 ปี 12 เดือนเขาจะสดใสขึ้นไหมครับหรือว่า
ก็สดใสขึ้นค่ะแต่ก็แนะนำว่าอย่าให้ คนใกล้ตัวเนาะเข้าไปทำอะไรให้พี่เขากลุ้มใจไปมากกว่านี้ซึ่งจริงๆเข้าไปอยู่ตรงนู้นอาจจะสบายใจมากกว่าที่อยู่ข้างนอกเสียด้วยซ้
อืมอันนี้คนใกล้ตัวหมายถึงว่าคนใกล้ๆเลย
ภรรยาหรือเปล่า
คนในบ้านเลยปะครับ
ำอืมไม่รู้ <laughs> เออค่ะ
ก็คือใกล้ตัวพิเศษกี่คนก็ประมาณนั้น
ใกล้เออค่ะประมาณนั้นใกล้ๆตัวก็คอยห้ามเก็บอารมณ์ไว้หน่อยไม่ต้องเล่าทุกเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
อ่า อย่างเมื่อกี้ที่หมอบอกว่าพิเศษก็คือถ้าสมมติถ้าอันนี้ไม่โดนแสดงว่าหลังจากนี้ไปชีวิตเขาก็จะ
อืมค่ะ ก็คือไม่มีอะไรแล้วก็จะสบาย happy ไปแล้วค่ะใช่ค่ะอืม
อย่างงานในวงการแกจะกลับมาปังเหมือนเดิมไหม
หลังจาก2 ปี 12 เดือน
ปังค่ะ มีอะไรให้เห็นอีกเยอะ แต่ว่าก็คือห่วงเรื่องสภาพจิตใจ ที่ช่วงอยู่ในนู้นแล้วมีคนเอาอะไรเข้าไปกระทบอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
อื ม
อืม
ถัดมา คุณมัมพลอย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทำไมร้อนแรงภายในคืนเดียว
เออ งูพิษอย่างที่บอกว่าไปพูดตลอดเนาะพอคำว่างูพิษอะค่ะก็คือของเก่าอะมันจะผุดออกมาเนี่ยอันเนี้ยคือเคสเนี้ยเคสที่หนึ่งนะ
อืมอืมอืม
ของมัมนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีอีกเคสหนึ่งเดือนกรกฎาเดี๋ยวที่ว่าจะบอกนี่แหละก็คือเดือนกรกฎาแอบน่ากลัว ใช่ซึ่งน่าจะเป็นคู่ที่คู่ใหญ่ที่เพิ่งขอกันหรือว่าเพิ่งประกาศคบกัน หรืออยู่กันมาพักใหญ่แล้วเตรียมตัวที่จะวางแผนครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวอะไรแบบเนี้ยค่ะก็อยากให้ระวังกันไว้หน่อย
ผู้ใหญ่เบอร์หนึ่งเลยไหมคะ
คู่ใหญ่อาจจะไม่เบอร์หนึ่งค่ะ แต่ก็ใหญ่อ่ะ
สายเพลงหรือว่าสายละครหรือสาย
อันนี้เป็นผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายหรือผู้ชายกับผู้ชายครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ ใช่
เป็นถึงนางเอกพระเอกไหมฮะ
นางเอกพระเอกไหมไม่ถึงค่ะ
ทำไมหมอปลายถึงคิดว่า
ค่ะ ไม่น่าถึงนะ
มัน จะแบบว่าช็อกอึ้ง
ค่ะ มีเรื่องมือที่สามเนี่ยโผล่ออกมาอีกแล้วก็มีเรื่องระหว่างทางเนี่ยค่ะแอบไป ทำอะไรที่ไม่สมควร
รอวันเปิดเผย
มันหลุดแน่นอนเพราะว่าเป็นคนใกล้ตัวเอามาเปิดซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นใกล้ตัวของมือที่สามหรือเปล่านะ
อ่า
เออค่ะ
อ่ะอย่างกลับมาในเคสของมัมพลอย
อืม
หมอปลายคิดว่ามันจะจบลงยังไงตามดวงพื้นฐานเขากับเรื่อง
ค่ะ อืมจริงๆเดี๋ยวเงียบไปเองจากดวงที่ไปหาได้ที่ไป search เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะก็เดี๋ยวจะเงียบไปเองแต่ว่าผู้ชายก็คือเงียบเลย
หมายถึง
มีสิทธิ์เงียบเงียบแป๊กเลย
เงียบทั้งชื่อเสียงเงียบทั้งผลงานไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ก็คือทำอะไรหลังจากนี้ก็คือแบบอาจจะหายไป4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงดวงพอดีอยู่แล้วซึ่งจริงๆตกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม อ่า
ค่ะแต่ว่าก็ยังยืดต่อมาได้เรื่อยๆแล้วก็คือตอนนี้เหมือนแบบว่า ตกอีกรอบ
ก็ตกเลย
ตกรอบเนี้ยคือตกหนัก
อ่า
ใช่ค่ะ
อย่างไรคนถามว่าสงสารมัมพลอยที่แบบความรักไม่สมหวังจริงๆเขามีกรรมทางด้านนี้ไหมครับหรือว่ายังไง
อืม ไม่หรอกค่ะจริงๆหมายว่า มัมมีโอกาสเรียกมัมเนาะเรียกว่ามีโอกาสเจอคนเยอะมากแต่ถึงเวลาคือ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าชอบคนที่เอาใจหรือช่วงโปรโมชั่นณเวลานั้นเยอะไปหน่อย
เอา
เรื่องของความสม่ำเสมอก็เลยหายไปใช่ค่ะถ้าแบบเปลี่ยนในเรื่องของการที่แบบเราลดสเปคลงมานิดนึงแล้วก็เจอคนที่แบบว่า รักยาวๆสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความสุขมากกว่านี้แล้วก็จะเป็นคู่ที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามจริงเขาจะมีสมหวังในความรักไหม
มีค่ะ ดูต่างชาตินะคะ <chuckles> ดูต่างชาตินะคะ <laughs> ค่ะอืม
อ๋อเนื้อคู่เป็นต่างชาติมาก
ดูต่างชาติค่ะ
อืม
ได้ค่ะอืม ค่ะ
เป็นโซนไหนโซนไหน
ก็ดูแล้วก็สูงใหญ่ผมออกน้ำตาลไม่ได้ทองขนาดนั้น
เออ
ใช่ค่ะเออ
อย่างกลับมาเดือนกรกฎานี่คือจะช็อกกว่าที่มันผ่านมา
หนักกว่ากรกฎานี่คือหลายวงการเลยค่ะ
สมมติวงการดาราก็คือเรื่องความรัก
ดาราคือเรื่องความรักเรื่องของการโกงกันเสียชื่อเสียงอีกเนาะเสียชื่อเสียงอีกนะคะใช่
อืมอืม
วงการอื่นๆเราก็ หนักอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน <chuckles> ค่ะ
อย่างนี้จะมีทุกเดือนเลยไหมคะเพราะตอนนี้เขาก็
เพราะตอนนี้ทุกคน5 เดือนก็คือเรียง
5เดือน 5
อืม
มาแล้ว
ข่าว
เรียงมาครบแล้ว5 เดือน 5ข่าวค่ะ
ใช่ เดือนหน้าจะมีให้เรียงขึ้นไหมครับ มิถุนาก็มี
มิถุนาน้อยหน่อยแต่กรกฎาน่าจะเกิน
หมายถึงอ๋อต้องทำผังเพิ่ม
ทำผังเพิ่มใช่ค่ะ อืมก็เหนื่อยหน่อยแต่ละคนทำอะไรก็ต้องระวังตัวกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วดิวอะคะดิววลิศลาจะเป็นไงบ้าง
มีดาริสลา
นะ ยังไม่เห็นเรื่องกลับนะไปยังไม่เห็นดวงว่ากลับนะคะแต่ก็ไม่รู้แต่ก็อยากให้กลับอ่ะ เออค่ะอืม จ้ะ
แล้วเหมือน
คือกลับมาแล้วเขาจะ เคลียร์ทุกอย่างได้ไหมหรือว่ายังไง
ก็ยังเคลียร์ไม่ได้
ไม่แต่อยากให้กลับมามากกว่า
กลับมาแสดงความรับผิดชอบสักหน่อยก็ยังดีค่ะยังไงทุกคนก็พร้อมให้โอกาสถ้าต่อรองคุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าน่าจะดีกว่าที่แบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืม
แต่ดวงชีวิตเขาจะเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงจะแย่ลงหรือว่าจะยังไงบ้าง
ใช่ คือตอนเนี้ยมันหนักมากๆแล้วนะคะจากดวงเขาก็คือตกหนักแบบหนักหนักสุดๆแล้วถ้าหนักกว่านี้อีกแปลว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อืม
ใช่ค่ะเพราะดวงก็ถึงเกณฑ์ที่แบบว่าจุดแดงอะค่ะ
อืมอืม
ใช่ถ้ากลับมามีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้มากกว่านี้นะ
อืมอะไรอย่างโตโน่ครับผมจะได้กลับมาไหมครับหรือว่าทัวร์ยุโรปอยู่
อืม สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งไปว่ากลับมาแล้วก็น่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นอีก โดยเฉพาะผลงาน ค่ะ
อ่า
เออ
ไม่งั้นถามหมอปลายว่าทำไมดาวราหูกินดาราตัวพ่อตัวแม่หมดเลย มันเป็นเพราะอะไรทำไมปีนี้มันถึงกินทุกกินทั้งปี
อ่า อืม ค่ะก็จริงๆมันไม่ใช่แค่ราหูเนาะเป็นเพราะมะเส็งด้วยนะคะแล้วก็พอมารวมกับ การแสดงการที่ทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองอะค่ะมันก็เลยทำให้ คนที่แกล้งเป็นตัวเองเยอะๆอะมันผุดมันโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ ระวังเพราะว่าข่าวพวกนี้มันจะเยอะเยอะมากแล้วก็คิดว่าตลอดทั้งปีเลย
อืม
ใช่
ด้วยความที่เราผ่านมาครึ่งปีหมอปลายมีอะไรอยากจะฝากวงการบันเทิงไหมครับให้เตรียมตัวเตรียมใจหรือต้องปฏิบัติตัวยังไงให้พร้อมรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปทุกๆวัน
ค่ะ อืม ค่ะก็จริงๆแล้วอะค่ะพอมันถึงช่วงเวลาอย่างเช่นช่วงเข้าพรรษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะงดเหล้าได้ก็งด
อืม
สักหน่อยอย่างน้อยๆก็คือสวดมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กรวดน้ำบ้าง โอเค
แรงมากของแรงมาก
อืม
ค่ะแล้วก็พวกแบบสารภาพบาปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำกับตัวเองบ่อยๆ
อ่า
บางทีเราไม่รู้ว่าเราพูดอะไร ที่มันไม่ใช่ความจริงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็กินตัวเองเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ดาวเขาย้ายแล้ว
อ่า
ก็วงการบันเทิงเนี่ยจะโดนหนักเลยนะคะก็อยากให้ทำบุญสวดมนต์กรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยตามปกติแล้วก็ระวังในเรื่องของการดูแลตัวเองเพราะว่าส่วนใหญ่คนในวงการบันเทิงปีนี้จะโดนในเรื่องของคนที่
อ่า
ใกล้ตัว
อืม
และเอาออกมาแฉ
อืม
มาเปิดเผยอันนี้คือถือว่าหนักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ห่วงของคนวงการบันเทิงโดยเฉพาะกลุ่มนักร้องที่เดินทางไปเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ
อืม
ยังเห็นในเรื่องของรถตู้หรือว่ารถที่ มีคนประมาณ10คนขึ้นไปแล้วก็ในนั้นอาจจะมีดารานักแสดงที่ยังเป็นกลุ่มวัยรุ่น ผมทองๆอยากให้ระวังหน่อยนะคะในเรื่องของการเดินทางค่ะ
อ๋อ
อืม
อ่ะเขาเรื่องภัยพิบัติครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกก็หนักแล้วครึ่งปีหลังต้องยังไงบ้างครับผม
ค่ะ เออ พูดไปเดี๋ยวเขาหาว่าไปพูด
เอาแค่เตือนเอาแค่เล่าให้ฟังว่า
<laughs> เออใช่ เล่าให้ฟังเนาะเล่าให้ฟังก็คือน้ำมาเหมือนเดิมน้ำมาเหมือนเดิมแล้วปีนี้น้ำหนักกว่าเดิมอันนี้ไปยังเตือนซ้ำๆนะคะเพราะว่ามันมาก่อนฤดูเนี่ยเยอะแล้วแล้วพายุเนี่ยยังเหลืออีกหลายหลายลูกไม่ใช่เหลือแค่พายุฤดูร้อนนิดๆหน่อยๆแล้วเขาไปแล้วเขายังไม่ได้ไปเขาจะมาอีกแล้วก็มีอีกหลายพายุนะคะเพราะฉะนั้นได้ไปบอกเดือนกรกฎาเป็นช่วงที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวที่สุดในช่วงปีนี้ นะคะ
ถ้าหมอปลายจะเตือนให้คนไทยเตรียมตัวเตรียมใจรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องทำใจยังไงหรือว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
คืออย่างแรกเลยนะคะเศรษฐกิจมันแย่มาก ก็อยากให้เก็บงานตัวเองเอาไว้ยังพูดคำเดิมแล้วก็อะไรที่หารายได้ได้พยายามทำแต่อย่าให้มันผิดกฎหมายเยอะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีในเรื่องของการที่ มีการขุดคุยแล้วก็มีการดึงคนที่ทำอะไรผิดเนี่ยออกมาแล้วก็มีการเสียค่าปรับทำให้หมดตัวติดคุกเนี่ยเยอะมากถ้าประชาชนไทยทำอะไรที่ปลอดภัยแล้วก็ทำงานที่สุจริตแต่ขยันนะคะตรงเนี้ยปลอดภัยแน่นอนเราจะไม่โดนในเรื่องของภาษีอานหรืออะไรทั้งหลายแหล่อันเนี้ยก็ถือว่าเรายังอยู่กันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเกษตรสำคัญมากๆกลับมารณรงค์ในเรื่องของการเกษตรปลูกผักปลูกผลไม้นะคะจะทำให้เราเนี่ยกลับมามีเงินมีทองขึ้นได้ค่ะก็ระวังนี้หน่อย
อืมอย่างปีนี้เผาจริงแล้วปีไหนจะได้เกิดใหม่กันมั้งอะครับ
ค่ะ
หรือว่ามันปีหน้าต้องรอเก็บสังขารปีนี้เผาแล้วปีหน้าเก็บสังขารหรือว่ายังไง
ปีนี้เผายังเผาไม่หมด <laughs> เผายังเผาไม่หมด
อ๋อคือ เริ่มไฟเริ่ม
ไฟมันเพิ่งขึ้นมาสมมติความยาวขนาดนี้นะไฟเพิ่งมาแค่นี้ยังเหลืออีกประมาณ
มา อ่ะ
60% ยังเผาไม่เสร็จ
เออ
อันนี้ต้องบอกเลยว่ายังเผาไม่เสร็จนะคะ
แล้วถ้าเผาเสร็จประมาณช่วง
เผาเสร็จก็อีกประมาณ2 ปีค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
แต่เราจะอยู่รอดกันไหมครับว่าเผา
รอดเราต้องรอดคนไทยต้องรอด <laughs> เราต้องรอดเราต้องรอดทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเราจะอยู่กันยังไงอะมันหนักไปทุกอย่างทุกวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ อืม นะ